สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำไก่ผัดเม็ดมะม่วง เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับ รสชาติอร่อย ไก่กรอบซอสรสเด็ด เริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกนำอกไก่มาหั่นเต๋าเป็นชิ้นพอดีคำ อันนี้แจ็คล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ดึงหนังออกด้วยนะครับ ไม่เอาหนัง ใช้ทั้งหมด สามร้อย กรัม ก็คือ สาม ขีดครับ พอหั่นเป็นชิ้นๆเสร็จก็นำไก่มาหมักครับ ใส่เกลือป่นลงไป หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา ประมาณ หนึ่ง หยิบมือนะครับ พริกไทยเล็กน้อย น้ำมันพืช หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ไก่จะได้นุ่มครับ ใช้มือนวดคลุกเคล้าให้เข้ากัน อันนี้จะยังไม่ใส่แป้งนะครับ เดี๋ยวรอที่เราจะลงทอดเนี่ย ค่อยคลุกแป้งแล้วก็ลงทอดทีเดียวครับ พอคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนำไปพักไว้ก่อนครับ ทีนี้เราก็มาหั่นผักครับ เริ่มจากพริกหวานสามสี ใช้ครึ่งลูกพอนะครับ หอมหัวใหญ่นะครับ ใช้ครึ่งหัว ต้นหอมสามต้น หั่นท่อนครับ เพื่อความรวดเร็วในการผัดนะครับ แจ็คจะทำซอสไว้เลย ให้เราเตรียมภาชนะมาครับ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะ เหล้าจีนหนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้ถ้าใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ แจ็คใส่เพื่อต้องการกลิ่น สำหรับขวดของเหล้าจีนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ น้ำมันงาหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง ซอสพริกหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรสครึ่งช้อนชา อันนี้ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ ตามด้วยน้ำเปล่าสองช้อนโต๊ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ อื้อหือกลิ่นมาแล้วตอนนี้ กลิ่นซอสของเรา พอเข้ากันดีแล้วไปเริ่มทำได้เลยครับ ทีนี้เราก็มาเริ่มทอดไก่ครับ ให้เราตั้งกระทะน้ำมัน จุดไฟใช้ไฟกลาง ส่วนอันนี้ก็เป็นไก่ที่เราหมักไว้นะครับ ใส่แป้งทอดกรอบลงไปสามช้อนโต๊ะ ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ นี่ครับ ประมาณแค่นี้พอ พอน้ำมันร้อนแล้วนำไก่ลงทอดได้เลยครับ ให้เราทอดไฟกลางแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าไก่จะสุกเหลืองกรอบ ใจเย็นๆนะครับ อย่าใช้ไฟแรงนะครับ ตอนนี้ไก่ก็เหลืองกรอบดีแล้วนะครับ ให้เราตักขึ้นไปพักไว้ก่อน อืม ไง กลิ่นหอมมาก นี่แค่ไก่ทอดธรรมดาเนี่ย ทีนี้ให้เรานำพริกสามสีและหอมหัวใหญ่มาทอดครับ ไม่ต้องนานนะครับ ประมาณสิบวินาที ให้เขาโดนน้ำมันแบบนี้ครับ ให้เขาสุกใสเลยนะ ไม่ต้องนาน แค่สิบวิก็พอครับ นี่ครับ พอได้ประมาณนี้แล้ว ให้เราใส่พริกแห้งลงไป อันนี้เป็นพริกแห้งเม็ดใหญ่นะครับ ห้าเม็ด หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้ นี่ เอาลงไปให้โดนน้ำมันด้วย ให้พริกกรอบเลยนะครับ แล้วก็ตักขึ้นมา นี่จะได้สีลักษณะนี้ครับ เงางามสวยมากๆ ทีนี้ให้เราเริ่มผัดได้เลยครับ ตั้งกระทะจุดไฟใช้ไฟกลาง ใส่น้ำมันพืชลงไปสองช้อนโต๊ะ กระเทียมสับหนึ่งช้อนโต๊ะ ผัดให้มีกลิ่นหอมครับ พอกระเทียมมีกลิ่นหอมแล้วใส่ซอสที่เราทำไว้ลงไป ผักที่เราฉาน้ำมันไว้ครับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์แปดสิบกรัม วันนี้จะใช้แบบนี้นะครับ ซื้อในเซเว่นมาสะดวกดี ต้นหอมหั่นท่อนครับ แล้วก็ไก่ที่เราทอดไว้ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ ทำง่ายมากๆเมนูนี้ หืม ทั้งสีทั้งกลิ่น มาละ กลิ่นหอม สีสวย ทุกอย่างมันสุกอยู่แล้วนะครับ ก็เอามาผัดให้ต้นหอมสลดนิดนึง ไฟแรงได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้ โอเค พอคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้ว ต้นหอมสลดดีแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ปิดแก๊สได้เลย นี่ครับ สีสันหน้าตา น่าทานมาก เสิร์ฟได้เลยครับ โอ้โห จานใหญ่ๆเลยนะ อย่างเยอะ ทีนี้ก็ชิมได้เลยครับ นี่ ขอพริกด้วย โห คำโตคำใหญ่ ไป อืม อร่อย รสชาติกำลังดีเลยครับ ไก่กรอบ ซอสอร่อย อืม ลองไปทำตามกันดูนะครับ แล้วยิ่งพริกเนี่ยหวานมากๆ อีกคำครับ อืม กรอบ วิธีทำก็ง่ายนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากเลย รสชาติก็อร่อย ทางบ้านลองไปทำตามกันดูครับ วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ อืม